เฮ้ยน้องขับรถภาษาแล้ววะ
ขอโทษครับ
ท่อกระดังหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่แล้วรถมีพรบไหม แล้วทำไมไม่ทำฮะไม่รู้เหรอมันผิดกฎหมายถ้ามีพรบแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็ยังได้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดตั้ง 80,000 แล้วถ้าซวยขึ้นมาจริงๆนิ้วขาดหรือพิการก็ยังได้ตั้ง 200,000 ถึง 500,000 แต่ถ้าซวยหนักกว่านั้น คือถ้ามีคนตายไม่ว่าจะเป็นใครคนทั้งบ้านเราก็ยังได้เงินตั้ง 500,000 แต่ถ้าโชคดีได้นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ยังได้ค่าชดเชยรายวันตั้งวันละ200ตามความเป็นจริงไม่เกิน20 วันฟังทันหรือเปล่า เออดีจำไว้แค่ปีละ323 บาทเองตกวันหนึ่งไม่ถึง1 บาทไปทำซะ บนแน่นอนเราต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่ตัวเองเข้าใจไหม
ครับ พี่ครับ ถ้าผมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมต้องทำไงครับ
ไม่ยากโทรไปเลย ติดต่อสายด่วนคปภ.ได้ที่หมายเลข1186พรบมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าถึงตอนจะใช้แล้วไม่มี
พี่ครับ
อะไร
แล้วพี่ไม่ไปโรงพยาบาลเหรอครับ
ก็น้องเบรกทันนี่เลยไม่ชนแล้วที่เห็นพี่ล้มเนี่ยคือพี่ตกใจเลยล้มเองเว้ย
โดนเป็นชุดเลย เกือบไปแล้ว นายทำอะไรอ่ะ
กำลังท่องคาถาป้องกันภัย และคุ้มครองพวกเราอยู่
ให้พรบคุ้มครองเราดีกว่าไหม ยัง จะไปไหมเนี่ย
ไปไหนอะ
ไปทำพรบไง ป่ะ